สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม rpcc ทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวกับรถเก๋งไซส์กลางทุกคนกับเจ้า MG5 ตัวนี้ของเรานะครับเป็นตัว 1.5 D Plus Sunroof นะครับทุกคนเนาะตัวนี้มีตัว Sunroof มีมาให้ทุกคนเนาะได้เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับตัวรถก็สวยๆเลยเนาะทุกคนหน้าตาโคตรสวยโคตรเท่นะครับล้ำสมัยสุดๆเนาะนี่ตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยเรียบร้อยนะครับมีไฟ daytime มาให้นะครับตัวล้อแม็กก็ได้ล้อแม็กอลลอยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสีแดงสวยๆแบบนี้มีกล้อง 360 องศานะครับอันนี้เนาะกระจกพับข้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับหน้าจากประตูเนาะมีระบบ Smart Keyless ให้นะครับสามารถกดปลดล็อกได้เนาะข้างบนนะครับมีตัวซันรูฟมาให้นะครับแบบนี้เลยออปชั่นภายนอกคนเนาะบอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆเนาะสำหรับเจ้า MG5 คันนี้ของเรานะครับทุกคนอ่ะดีไซน์ด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED เรียบร้อยนะครับเนาะพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมีมาให้ 3 จุดแบบนี้เนาะนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวห้องเก็บสัมภาระ ดูนะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างสบายนะครับ ทุกคนนี่นะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างสบายเลยเนาะที่สำคัญนะครับคันนี้ยังสามารถพับเบาะภายในได้อีกด้วยเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของตัวภายในของคันนี้กันบ้างนะทุกคนเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนี่นะครับเปิดมาภายในได้เป็นตัวเบาะหนังมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วตัวเบาะหนังดีไซน์ออกมาโคตรสวยนะทุกคนเนาะเบาะนะครับตัดกันอย่างดีทุกคนเนาะสีแดงขาวดำสวยๆแบบนี้นะครับเนาะ ตัวเบาะนะครับคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะทุกคนตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบ push start มาให้นะครับสตาร์ทรถเป็นระบบ push start เนาะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวจอนะครับเป็นจอ touch screen แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะทุกคนเนาะตัวนี้ครับก็จะมีข้อดีของรถเก๋งสายกลางนะทุกคนมีแอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับแบบนี้พร้อมกับตัวพอร์ต USB นะครับแล้วก็ห้องผู้โดยสารก็คือนั่งกว้างนั่งสบายนะทุกคนเนาะอันนี้นะครับ โอเค ไปดูกับตัวห้องเครื่องของเจ้า MG5 คันนี้กันบ้างนะทุกคนเนาะว่าหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับเครื่อง 1,500 ซีซีคันนี้ของเรานะทุกคนเนาะ นี่นะครับ หน้าตาห้องเครื่องของเขาเนาะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเชื้อเพลิงเบนซินนะครับแล้วตัวรถของเรานะครับก็รับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้100%นะทุกคนเนาะตัวรถนี่คือทำงานมาสวยๆเลยนะทุกคนเนาะนี่นะครับใครกำลังตามหารถเก๋งสายกลางราคาไม่ถึง 400,000นะทุกคนมาดูได้เลยนะครับรถราคาไม่ถึง 400,000ผ่อนอยู่ประมาณ 7-8,000นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ